ฉันเหม่อแล้วนะบ๊ายบาย
อุ้ย ไอ้เหี้ยติดขี้
ไอ้เหี้ยกระตุกชิบหาย
<laughs> ทางนี้ทางนี้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหาเรา
พบวเจ็ด
ลบไปไปไปขี่ขี่แล้วไปเลยออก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 วิ่งออกเลยวิ่งออกเลยวิ่งไปไหนก็ได้